โอ้โหเออเออเออ
เรื่อง
มึง
มึงรออะไรล่ะพี่ มึงรออะไรล่ะพี่
รออะไรอ่ะ
ไปดิ
กูจะอ้วกเมื่อกี้กูเข้าไปมาแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
กูจะอ้วก
ทำไมอ่ะ
มองไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย เหมือนกูขึ้นลูกระนาดอะตอนนั้นอะไอ้เหี้ยตอนที่กูไปอะ คอนี่กูจะพับอยู่แล้วเนี่ยกูเลยเดินออกมาก่อนเนี่ย
งานก็ต้องทำเต้นก็ต้องเต้น
พี่เอาแบบเอาแบบเด็ดๆเลยบ้างคนเนี้ยคือผมคัดมา
คนไหนคนไหนคนไหน
รอแป๊บนะ
มีข้าวไหมคะ
มีครับมีครับ
ขอข้าวหน่อยได้เปล่า
สาวสาวสาวถอดรองเท้ากันหน่อยได้ไหมคะทุกคน
ดึบดึบดึบเอาข้าวดึบดึบดึบเอาข้าวเขาหน่อยดึบ
ฮะข้าวอะไรขออะไร
ข้าวข้าว
เอ่อสองสองสองค่ะ
สาวสาวถอดรองเท้าหน่อยนะคะ
หมวยหมวย
อะไร
หัวชมพูมานี่หน่อยหัวชมพูมานี่หน่อย
เดี๋ยวไปบอกให้นะคะ
เจ็ดสิบแปดค่ะ
ตัวเองด้วยนะ
นี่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 พี่เป็นเรื่องพี่เป็นเรื่อง
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ขอเสียงขอเสียงตอนที่พูดอะตอนนั้นเนี่ย
ตอนไหนไม่บาทอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้ติ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมวยครับ
หมวยอะไรอ่ะ
อาหมวยลี
หมวยลี่ที่เป็นช่างเหรอ
ไม่อาหมวยลี
อาหมวยลี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
คือเอาพูดตรงๆเลยคือพี่ผมมาอยากได้เสียงตอนนั้น
ใช่หรอ
เออไหนไหนทีนึง
เขามองกูเป็นคนโรคจิตเลย
อ่ะทีนึงทีนึง
อันนั้นเสียงเพลงมันดังอะไปตรงนู้นนะไปตรงนู้น
อ่าตอนนี้ทำไมพี่ไปเร็วมา อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้
เออ
อ่ะบอกบอกเลขกระเป๋ากันอ่ะบอกเลขกระเป๋ากัน
เลขหนึ่งเจ็ดสี่ครับ
คอมี
อ่ะว่ามา
อ่ะสักนิดนึง
อืม
ฮะ
ยาวๆได้ไหม
อ๋อ อ๋อ
อื้อหือ
โอเคไหมคะ
ยัง
ยังขออีก
ขออีกเหรอคะ
อืมขออีกทีขออีกที
เดี๋ยว
ขออันนี้ขอลากยาวเลยขออีลากยาวเลยเนี่ย
คอนไออยู่คนนอนได้ปะ
คนไหนคนไหนอ่าได้ได้ได้คนนั้นมาคนนั้นมา
ได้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 
พี่กูรู้มึงชอบพี่รู้มึงชอบใช่ไหมรู้มึงชอบพี่ เรารู้กันอยู่แล้วพูดของพวกเนี้ย
โอ้ยเจคาเหมออะ
เจ้ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรฮะ
จริงเหรอมือเหรอ
คะ
เจ้ชื่ออะไร ฮะ
คนใส่เสื้อสีแดงตรงโน้นน่ะเห็นไหมตรงมุมน่ะ
อ๋อ
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมา
มามาบอกให้เขามาบอกให้เขามานี่
ไอ้ แค่โอ้ยกูก็รู้สึกเสียวแล้วไอ้
บอกว่าผมมีทิปให้ผมมีทิปให้
เมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้มือมันไปใช่ เขาไม่ได้ไหม
โอ้
คุณไม่คุณไม่หญิงกระเป๋าเบอร์อะไร
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
ดูท่าน่าจะได้ผม
ครับอย่าว่างูงี้กันเลยไหนขอเสียงขอสองคนพร้อมกันเลยเสียงที่
สองคนเหรอ
กับผมตอนแรกเอาสองคนพร้อมกันเลย
ปัจจุบันฝนตกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมฟังได้
ไม่เป็นไรครับ
ฝนตกนะ
ยินดีครับ
ไม่เป็นไรพี่ผมฟังได้พี่ผมฟังได้
ผมเหมือนเหยียบยโสธรแหละอย่าไปคิดมาก
ไอที
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
พอยังคะ
ยัง
เบาๆพอเนาะสิบเปอร์เซ็นต์พอเนาะ
ยังยังยังครับ
ฝนดัง
ขอข้าวหน่อยครับ
ปะ
ยังไม่อยู่เด็กไปไหนก็ไปเถอะง่ายๆผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปเลย เออ
ขอข้าวหน่อย
เข้าเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ย คนนี้โคตรดื้อ
พี่เราพูดอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่อง
เหี้ยเดี๋ยวกูโดน
ไอเดือบเดือบ
ว่าที่ฝนตกว่ะ
ฮัลโหลครับพี่ชื่อชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยเอาคนนี้ชื่อหมวยใช่ไหมครับแล้วคนนี้ล่ะ อ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่บอก
โอเค
ห้าพันเดี๋ยวบอก
กระเป๋าไปเลยครับกระเป๋าไปเลย
โอ้โห
ครับ
อ่ะ
หนึ่ง
ใครอยู่ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่
ศูนย์เก้าครับ
ห้าพันเดี๋ยวบอก
หนึ่ง
ไอ้
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์เก้าค่ะ
เฮ้ยเบคอน
หนึ่งเลยนะครับผม
หนึ่งเจ็ดสี่
หมดแล้วพี่หมดแล้วทั้งตัวหมดแล้ว
<laughs> โคตรเสียชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เออ เออหมดแล้วเอาพี่พี่นิดนึงนิดนึงได้เพื่อนน้องได้ไหมอ่ะเพื่อนน้อง
กูไม่มีสัตว์เหี้ยห้าร้อยกูยังคิดแล้วคิดอีกเลยเหี้ย
ขอข้าวหน่อยคร
เออ
กระเป๋าเบัอร์อะไรคะ
บ
อือหือ
สองสองสี่
โอ้อุ้มพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
ไหน เอ้ยคนนี้ไม่เอาได้อะไรนะกระเป๋าเบอร์อะไรนะ
อ่ะได้ได้
สองสองสี
ขอแบบอ้อนๆได้ไหม
่ ขอข้าวหน่อยครับ
เหี้ยตื่นก่อนเกือบช็อก เมื่อกี้กูเกือบช็อก ออกมาหายใจสักแป๊บนึง เบบอยู่ไหนวะ เบฟทำเบฟทำอะไรอ่ะ
เบฟตกปลามาไหม
ตกปลาใครอ่ะ
มีมีตำรวจแล้วก็มีเยอะแยะเลย
มีใครบ้างมีใครบ้างเอาบอกบอกชื่อหน่อยที่รู้จักอ่ะ
มีพี่ก๊อต
อ่า
แล้วก็คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะคะคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคะใช่มีคุณมิวแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ไอตอนมีไอตอนไหมมีไอตอนไหม
ไม่มีตอส <laughs> ไม่มีตอสแล้วก็
ทำไมไม่ไปไก่ตอสอ่ะตัวติดจากกระปาต้องโกไม่ใช่เหรอ
ไคเซนไม่มี
โถคิดว่ามีไอตอส
เร็วเบฟมาเร็วมาตกปลา
อะไรนะ
มาตกปลาเร็ว
โอ้ไปตกปลาไปล่าเนื้อดีกว่าเบบเบบต้องการในนี่เบบเบบต้องการเอ่อแคปซูลพีเนี่ยตอนนี้
ๆครับโซนพีเหรอก็เดี๋ยวค่อยไปไงตกปลาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปล่าสัตว์มาตกปลารอบนึงก่อนดิเพิ่งมาเหมือนกันนะ
ใช่เหรองั้นงั้นเบบขอทำงานก่อนแล้วกันนะโอเคไหม
ทำอะไรทำงานทำการด้วยเหรอ
โอ้โหทำครับเผื่อไม่รู้
คือเราอันนี้หรือเปล่าเราเราแบบว่าอ้างหรือเปล่าเป็นข้ออ้างไปอยู่กับสาวหัวฟ้าหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับง่ายๆไม่มีครับเผื่อไม่รู้ตอนนี้ทำงานอยู่โอเคไหมเดี๋ยวถ้าเว็บเสร็จแล้วหรือว่ายังไงเดี๋ยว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 ไปด้วยโอเคป่ะ
สาวหน้าขาวหัวฟ้า ได้เลยงั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วโทรหา
ได้ครับ
โอเคครับ
นะโอ้โหเหี้ยใครขึ้นรถกูทำไมรถกูสตาร์ทตลอดวะกูบอกเลยแน่นทุกจุด
ได้ปะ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 บอกแล้วของนี้เรารู้กันพี่ทำไมเป็นไรอะทำไมพี่เป็นไรอีกอะ
กูจะอ้วกว่ะ เชี่ยมึงดูดิแน่นทุกจุดเฉพาะคนสุดท้ายนะเมื่อกี้นะกูบอกเลยเหี้ยถ้าอยู่อีกกับกูอีกสองนาทีได้ไอ้สัตว์อีเหี้ยกูไหลตั้งแต่กางเกงแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกเนี่ย
แล้ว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 สมมติถ้าเขาถามว่า
เออ
พี่บาสค่ะอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างเงี้ย
พี่บาสพ่อมึงอะชื่อกูสัตว์เด็กเหี้ย
จะทีใครจะไปรู้ล่ะคิดว่าพี่คิดจริงใครจะไปรู้ว่า
โอ้โหพี่ก๊อตมึงไม่เอาใครเลยเหรอพี่โอ้โหมงหน้าไปมงหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะ
น้องกูอ่ะน้องกูอ่ะ
ไม่หันไปดูข้างหลังเลยอ่ะไม่รู้
น้องกูล่ะอ่านายน้องผมปะ
หลุดเข้าไปในทางแมชชีนแล้วมั้ง
ใครวะเนี่ย
พี่พร
โอ้โห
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 โอ้โหโชะโชะเฮ้อน้องกูอ่ะน้องกูไปไหนเนี่ย
Sound muted. Channel switched.
แต่เป็นชุด
ไอ้เหี้ย
ชอบคนไอ้นั่นปะ
เมียพี่เฉินก็เอลดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอสัตว์
อ๋อ ใช่ท่านี้ปะ อ๋อใช่ใช่ใช่
แม่เสือ อืม ไอ้เหี้ย เออใครก็ได้แค่นั้น
ใช่ถูกเลย
เออแต่ผมแดงผมว่า เหี้ยโคตรสุดเลยนะเว้ย
เพื่อนเขาจำไม่ได้วะ
เหี้ยเท่
สีเหรอ ก็มีอยู่เก้าสีนะลองไปดูดิ แต่ฉันจำไม่ได้ว่ามันเลขอะไร ก็อยู่ในพอโซ่เลย
ใครวะ ใครแม่งเอาเสือมาบังวะ เฮ้ยใครเอาเสือมาบังเลนกล้องครับหลบหน่อย
ฮะ
หลบหน่อยครับพี่หลบหน่อยหลบหน่อยฮะโอ้โห
แป๊บนึงนะคะ ถ่ายอยู่เหมือนกัน ถ่ายอยู่เหมือนกัน
โอ้โห บังเลนกล้องหมด เฮ้ยมันมันเอากล้องนั้นมาจากไหนอะ
ทับแคมทับแคม
แล้ว
ทับ C A M ทับ C A M อ่า
อ่า
แล้วก็ใช้ E
โอ้โห โอ้โห ผมแม่งซูมเข้าไปใกล้ได้ด้วย
ใคร
ไม่บอก
ก็อยู่ริมนู้นนะตรงนี้เพลงดังมาก
โอ้โห เมียพี่กู
พี่พี่ครับ พี่อยากไปเพลงแนวไหนกันนะครับ
อะไรนะไอ้ก้อน อะไรอะไรขายนะสภาอะไร
ไอ้เหี้ยแซม
พี่คุยครับเขาจะมีกันแค่นี้เห
ฮะ
มึงไปดิ
รอ
ไปนัวเหรอ
เออ
ไปเลย
ไอเดี๋ยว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 
พี่เอาป่าไปหาเจ้าว้าว
<laughs> ยาฮู
ไม่พี่ อะไรนะ
เอ้า ดำน้ำไปหาเจ้าอ้าว
อ่าพี่จะว่ายมาหาเจ้า
ฝั่งนู้นแม่งดูแบบว่าไอ้นี่นะเฮีย กูคิดว่ามันอยู่เกาะสวรรค์ไอ้เฮียเอ้
ถูกครับ
ย
ไอ้บุญเรืองยืมรถหน่อย
ได้เหแม่งโคตรเหมือนทานแมชชีนเลยว่ะพี่ก๊อตไอ้เหี้ยพี่ พี่ไปไหนอะ อ่ะ บอกแล้วพี่
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหนอะ
ไปสักรอยสักหายพี่รีตัวมา
ได้ไหม
ว่าใด
อ่ะ
ว่าใด
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขึ้นรถให้ก่อน ไอสัตว์จะให้กูขึ้นหรือไม่ขึ้น เฮ้ยมันไม่ขึ้นให้ว่ะพี่
รถมึงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ดูดิ
รถมึงวะเนี่ย
เออ ทะเบียนอะไรวะ สามหนึ่งสามเหรอ เฮ้ยมันมันไม่ขึ้นให้จริงๆนะเนี่ย
ไอเรือง
อะไร
ไอ้แซมมาปลดล็อกรถมึงดิ
รถกูจริงก็เปล่าวะ พี่กูมาแล้วย่า
เออเออเออน้องน้องรถรถหรูจอดไหนครับน้อง
ทางนู้นเลยครับพี่ทางนู้นเลยครับง่ายๆ
ซุปเปอร์คาร์
พี่ไม่ได้พี่ผมยืมรถหน่อยพี่ไอพี่หลง
พี่บอสอะไรพี่บอสอะไร
ไหนเอ้ยเอ้ยอย่ารบกวนอย่าอย่าขึ้นหลังหลังคารถผมนะ
ขอโทษครับพี่แล้วถ้าผมแตะขอขอขอลองแตะหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ได้ได้ถ่ายรูปได้นะครับยืมถ่ายรูปได้นะ
อุ้ย แล้วซุปเปอร์คาร์จอด
ตรงนี้ได้ไหมครับตรงนี้
ได้ได้ได้
ได้ครับได้ได้ได้
ไม่
ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์เหรอสีส้มเนี่ยใช่ซุปเปอร์คาร์เหรอ
ใช่ครับง่าย
ๆแล้วเอ่อเรามีบริการรับฝากรถครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการไปจอดให้นะครับพี่
โอเควันเล่เหรอ
วันเล่วันเล่วันเล่
เฟียววะ
อันนี้อันนี้ปิงปองพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
กูสงสัยนานแล้วพี่ผมบอกให้นะจะอ้วกผมบอกเข้าไปเลย
ทำไมอ่ะ
แน่นๆทั้งนั้น
เซราบึ้ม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 เลย
ซาลาบูเรีย
ไอ้ไปเปลี่ยนสภาพก่อนแป๊บ นึงปาร์ตี้พูวิลล่า
ปาร์ตี้พูวิลล่า
แล้วก็ไม่ขับรถไปอะมะ ผมยังไล่นัวก่อนไม่หมดเลย
เขาเลื่อนให้มันเร็ว
มิติคอนตัมแม่งมีจริงวุบโอ้โห
ถามสิเธอถามดิจะมีอะไรไหม
เราต้องถามกับใครอ่ะ
ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยแสงแม่งสุดจริงว่ะ
เอา
ไปเปลี่ยนเสื้อ ไอ้สุด
ดี เจ Stefano.
แซมมันแต่เนื้อต้องตัวได้เหรอวะ
ได้ครับพี่ผมนัวหมดแล้วเมื่อกี้ ผมซัดหมดนัวเลยอ่ะเออ ผมเอาหมดเลยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยต้นนู้นอ่ะ ลากมันนะ เดี๋ยวพี่ดูนะ
คนมีของจริงคนมี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าจับสิคะ
กูชอบตัวแดงว่ะกูชอบตัวแดงกูขอแล้วก็ขอตัวแดงกูขอตัวแดง
ได้ครับพี่เอาตัวแดงไปเลยครับ ลองดูได้ครับพี่
ขอลองนิดนึงครับ
ตอนนี้ฉีดวัคซีนแล้วด้า ขอชมพูแล้วกันนะ
เหี้ยโคตรดี
เป็นไงพี่
กูบอกเลยนะงานเนี้ยตัวแดงเด็ดสุดไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
ที่มาเลยแหละไอ้เหี้ยที่แดงแรงฤทธิ์อ่ะ
สีชมพูใครวะ
อะไรนะ
ฮะ
วิปเปอร์นะ
เออ
อะไรนะ
สีชมพูใคร
ไม่รู้แต่รู้ว่าสีแดงอะของจริง
เออผมจะสีชมพูใครวะไอ้เหี้ย
ชื่อเหมย
ใช่หรอ
เออ
แล้วสีแดงอ่ะ
สีแดงชื่ออะไรไม่รู้
ไปดินัวดิ
ขออนุญาตเต้นด้วยนะครับ
อืม
อืมอย่าจับสิคะ
อ๋อ
ได้ค่ะได้
ก่อนที่มางานมึงเก็บขนหน้าอกก่อนไหมว่า
โกนไม่ได้ดิโทษทีพี่ เฮียเฮีย
พี่สาวครับขออนุญาตเต้นข้างด้วยนะครับ กูเจอละ
เงี้ยเงี้ยโทรไปที
โอ้ย
โอ้โห อย่าตกบ่อยๆนะ
ไม่พี่ไม่นัวอยู่นัวอยู่ ไอเดี๋ยวส่งโลไปให้มาเปล่า เปลี่ยนชุดมาด้วยนะ แบบเออเดี๋ยวมาดูกัน
คนนี้ต้องให้พี่หลงกูบอกให้แค่นี้นะ
Welcome to the Featherline.
เพื่อน
อะไร
ใครอยู่ข้างเองวะ
ก็ไม่รู้ ไปอะเอไปไหน
หน้าหน้าเหมือนน้องเดวเลย
อะไรพี่นา
โอ้โหกูว่าแล้ว
ใครหายเหรอ
เดวไง
เดี๋ยวไหนวะไม่หายเธอไปไอ้นี่มันเปล่า
เกินปะใช่ปะ
ลบแคสเปล่า
หมอเดวอะหมอเดว
เออเธอต้อง
เอาใช่เวนมาเหรอ
ใส่ใหม่
เวนเวน ผู้หวานน่ะคุ้น